มันน้อยใจน้อยใจ
มันน้อยใจตรงไหนอีกครับมาดีแล้ว
นี่คือกูเคยหลับมึงโดนกูแน่
ไอ้ดำดงมันรู้มากต้องแผนซ้อนแผน เราต้องบอกว่าเราอยู่ในโอ่งนี่
อ้าว มีโอ่งสำรองอีก
มันจะให้เข้าโอ่ง
เอาละ
เฮ้ย ทุกคน มันเข้าไปไหนกันน่ะ โอ้แค่นี้มันเข้าไปกัน3 4 5 คนได้เลยนะ มันจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย ปื๊ดจุ๊บ ไม่ได้วะ ดูจุ๊บ จืดไม่ได้วะ มันมีโอ่งใบเดียวมันอยู่ในไหนกันวะ จืดจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บไม่ได้ จืด โอ้
แย่แล้วครับคนในโอ่ง
เฮ้ยแล้วกูจะเข้าไปยังไงล่ะนั่นน่ะโอ่งนั่นน่ะ เฮ้ย
อะไร
ออกมากันดิ
อยากเข้าเหรอ
เออ ออกมาก่อนให้กูเข้าไปก่อน มันจะเข้ายังไงวะ ปึ๊บ
อยากเข้าใช่ไหม อยากเข้า
เข้าไปได้วะ
ถ้าอยากเข้ามึงต่อเพลงนี้ดิ อยากเข้าต่อเพลงนี้
ถึงอะไร
มันยกรองฟักทองแตงไทย สาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
เออเออ มันน้อยใจน้อยใจ
น้อยใจนี่น้อยจริงๆนะ
กูร้องถูกไหม
ไม่ถูก
น้อย
เอา
เอา
เออเออเออ
อีกวิธีหนึ่ง มันน้อยใจน้อยใจ
เออเออ
มันน้อยใจน้อยใจ
โอ้ไม่ได้กินครับ
เออ
ขยันร้อง มันน้อยใจน้อยใจ
เออกูยอมมึง
จบตับ
มึงจะไปที่โอ่งไหนกันแน่เนี่ย เฮ้ยชีวิตอะ ไม่รู้แหละอันนี้อะ เดี๋ยวจะเป่าปี่ให้มึงดูเขาบอกว่าปี่เป่าเลยมันจะมีอะไรออกมา
ครับหมอปีมาแล้วหมอปี โอ้โหงู ไอ้งูตัวแสบโผล่แล้ว โอ้โห กล้าเล่นมากครับพวกนี้ เอาแล้วครับไอ้งูตัวแสบมาแล้ว
ฮัลโหล
โอ้
ฮัลโหล
แม่เบี้ยแตกไปแล้ว
ปัญญาอ่อนกันมาก แม้ตั้งแต่กูไม่อยู่ก็พากันปัญญาอ่อน
แม่เบี้ยแตกไปแล้ว
กูเดี๋ยวกูจะช่วยกู ให้หายจากอาการนี้เป็นไปกับกูด้วยนะ ปึ๊บ
เอาแล้วครับ หมอปีมาอีกแล้วตอนนี้อะไรออกมาครับ โอ้โหเลื้อยเลื้อย
การแสดงชุดเท่าคอรอ
เลื้อยเลื้อย โอ้โหมาแล้ว เอาแล้วครับ เอาปีถ้ามีงูออกมาอันนี้ออกมาทีละคนเนี่ย โอ้โห โอ้โหออกมาแบบไม่ธรรมดาด้วย เอวอ่อนด้วย
เท่าคอรอตัวอ้วน
<laughs> โดนแซวไปหนึ่งกลุ่ม เอาแล้วก็สุดท้ายใครจะโผล่มา
อีตัวนี้มันทำอะไรวะ
ออกมาแบบไหนครับ อันแน่ เอาเต้นนะฮะเราเต้นนะจะเต้นไหม
ขอโทษ
เอาไม่ยอมเต้นนะ
เป่าจนตดแตกแล้วเนี่ยไปไหนมา
ไปกินน้ำมา แล้วเขาเล่นยังไงอ่ะ
เขาต้องออกมาเต้นแข่งกันนั่นนะ
เล่น เดี๋ยว เอาใหม่เดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเป่าใหม่ออกมาแล้วเต้นแข่ง
ไม่เดี๋ยว นุเป่าให้ แต่นุเต้นให้ดูก่อนหนูไม่ได้ดูเมื่อกี้นี้
เอาแล้วครับ พลาดแล้วครับไปไหนมาครับไม่ได้ดู
ทำอะไรเนี่ยก็ไม่ดูเขาเล่นนั่นน่ะ
ลำบากอีกแล้ว เอาละ
อะไร
มัวแต่กินน้ำกินอะไรกันน่ะก็ไม่ดูเขาเล่นเขาออกมาเล่นกันนั่นน่ะ
ไม่ได้ดูขอโทษที
เอาแล้วครับตับนี้
มา ต้องเป่าปีใช่ไหม
เอา ปี
เอาหมอปีมาครับ ดูครับ
โอ้โห
โอ้โห
หาทำ
ครับมันจะหวานเอวจะหวานขนาดไหนแขก โอ้ท่ามา โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาเด้อ โอ้โหควงสานโอ้โหหนักหนัก
ได้ดูได้ดูก็เลยได้ดูก็เลยได้ดู
เขาหยุดเป่าไปตั้งนานแล้ว
<laughs>
อ่ะ ทีนี้แหละ
แล้วพระเอกต้องเต้นแบบนี้ด้วยนะ
ไป ทำแบบนี้นะ
เอวให้ได้นะ
เต้นเลย เราจะมาดูวิธีการ ให้ตัวอะไรมันออกมาจากโอ่ง เราจะเป่าปีผ้าพายให้ทุกคนฟังเอง
<laughs> แล้วตะกี้หวานหนักด้วย
เฮ้ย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  เริ่ม
ตะกี้ใส่เอวไม่หนักด้วยมา วู้ โผล่อ่ะโผล่ท่ามาเหมือนกันเลยเนี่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 ย
จุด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 ไปเต้นจุดจุดเออ ออกไปเต้นจุดจุด
เอาท้ายเหมือนอะ
เออ เออ
โอ้
เออ
แกะมาเป๊ะแกะมาเป๊ะ
เออ เออ อยู่มา
เรื่องเต้นกินดาเขาไม่ยอมใครอยู่แล้วนะ ยักหน้ายักคิ้วยักเอวยักไหล่หมุนไป เอาดูพี่นุ่นมอง
พอ เก่งมาก
เอาเลย
อันนี้เป็นการแสดงชุด
งั้นเอางี้ ให้ยิวเป่า แต่เธอมาเต้นกับฉัน
นี
เคยิวมาเป่าปี
่
มา นั่งตรงนี้
ครับ
เออเออ
เอาหมอปีม เอาแล้วครับ เอาครับระบำแขกคู่ก็มาครับ เอาแล้วหนีหมอปีไปแล้วครับหนีหมอปีไปแล้ว นะ จะมีใครมาช่วยหมอปีไหม
เฮ้ยไอ้หนูเฮ้ย ไอ้ยิว เขาไปกันหมดแล้วไปไหมเนี่ย ไปไหม ฮะ อะไรนะ
ไปปี
เปลี่ยนจากเป่าเป็นดูดได้ไหม เอางี้เดี๋ยวเราไปด้วยกัน เอา
เอาหายไปแล้ว
โอ่งเข้าไปเก็บ ไปแต่เราต้องเต้นไปก่อน เต้นเพลงแบบเนี้ยเต้นเป็นไหม
มามามา
ไป ขอเพลง ไป
หมอปีก็ไปนะครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยนี่จะ
ไป
พักทางนี้ไว้สักครู่ครับ